มีลูกค้าถามมาหลายคนเลยนะคะว่าพี่จ๊ะเอ๋เนี่ยใช้ฟิล์มยี่ห้ออะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จ๊ะเอ๋จะพาไปดูนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะเอาฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ดี หกสิบ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ ถ้าฟิล์ม แปดสิบ มันจะมืดเกินไปไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จ๊ะเอ๋จะพาไปดูรถของพี่จ๊ะเอ๋นะ ติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ พาไปดูข้างในเวลาที่มองออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย มันจะมืดไหมหรืออะไรอย่างนี้นะ เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้เอาไปใช้ในเรื่องของการตัดสินใจติดฟิล์มตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เจ้าขวัญถุงค่ะ รถของพี่จ๊ะเอ๋เอง ติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มืดเลย สนิทเลย พาไปดู เห็นไหม มองข้างในไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันเนาะ นี่ มองไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้เราจอดอยู่ที่แดดแดดเลยนะ ฟิล์มคุณภาพดีนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ รถที่ออกไปกับพี่จ๊ะเอ๋เนี่ยก็จะติดฟิล์มดีๆให้กับลูกค้าเสมอเลยนะคะ เลือกให้กับลูกค้าเหมือนกับที่พี่จ๊ะเอ๋เลือกเองเลย มา พาไปดูข้างในกันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จากข้างในมองออกไปข้างนอกนะคะ มืดไหม อ่า เดี๋ยวลองเข้าไปปิด ปิดรถก่อน อันนี้คือปิดสี่ด้านแล้วนะคะ จากข้างในมองออกไปข้างนอกค่ะ สบายตามากเลย เห็นไหมคะ ดูอีกทีนึง อันนี้เป็นรถดีมอนที่บริษัทพี่จ๊ะเอ๋เอง เห็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบไหมคะ เอาไว้เป็นทางเลือกในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ แล้วก็พี่จ๊ะเอ๋ติดฟิล์มตัวไหน เดี๋ยวก็จะ ส่งรายละเอียดนะคะ เขียนรายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบฟิล์มแบบนี้ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย